สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก จัดการประชุมผู้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช. ประจำปี 2566 โดยมีผู้เข้ารับการประเมินทั้งหมด 5 ท่าน ครอบคลุมเป้าหมายทั้งหมด 4 ประเภท ได้แก่ 1. นายปรีชา สายปาน ผู้เข้ารับการประเมินประเภทผู้นำและชุมชน ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านประจำรักหมู่ที่ 10 ตำบลวังหิน
นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านประจำรักตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ก็ประวัติส่วนตัวนะครับก็ เป็นคนพื้นเพของตำบลวังหินนะครับ อยู่บ้านทับไม้แดงนะครับได้ครอบครัวอยู่ที่บ้านประจำรักนะครับ ก็ได้ลงรับสมัครผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็5 ปีกว่าจะเกือบ6 ปีนะครับจบการศึกษาระดับ ปวชนะครับ สาขาเทคนิคอุตสาหกรรม อาชีพทำเกษตรนะครับ ส่วน ทัศนคติในการทำงานนะครับ ก็มุ่งมั่นพัฒนา แก้ไขปัญหา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ
2. นายสำเนารอดคุ้ม ผู้เข้ารับการประเมินประเภทผู้นำ ตำแหน่งอชช.หรืออาสาพัฒนาชุมชนชาย
ชื่อนายกำนองรถคุ้มครับประวัติส่วนตัวก็ทำนาอยู่ที่หมู่5เป็นอชมา 4-5 ปีแล้วครับ ก็ต้องเสียสละให้ชาวให้หมู่บ้านอะไร เรา มันพอไม่เดือดร้อนแล้วเนี่ยพอจะปิดเวลาให้ตั้งแล้ว
3. นางจันทการสืบสายดี ผู้เข้ารับการประเมินประเภทผู้นำ ตำแหน่งอชย.หรืออาสาพัฒนาชุมชนหญิง
ค่ะดิฉันชื่อนางจันทการสืบสายดีนะคะประวัติส่วนตัวนะคะก็อยู่บ้านเลขที่ 95 หมู่ 6 ตำบลวังหินเป็นอช ตั้งแต่ปี 2562 นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะทัศนคติประจำตัวนะคะก็คือมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนให้เกิดความยั่งยืนนะคะในส่วนนี้ก็เป็นผู้นำมานี่นะคะก็ ตัวบ่งชี้วัดบางครั้งเราก็ไม่ได้ทราบนะคะแต่เราก็ทำงานรุดหน้าอย่างเดียว อย่างหนึ่งคือก็จะเป็นคนที่ใฝ่รู้นะคะใฝ่รู้ไปอบรมต่างๆไปประชุมต่างๆนะคะแล้วก็นำความรู้นะคะจากที่ชุมชนอื่นนะคะจากหน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็เอามาถ่ายทอดเป็นวิทยากรสอนอาชีพให้กับคนในชุมชนเพื่อเกิดความยั่งยืนในการมีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมนะคะ
4. นางน้ำอ้อยสายปาน ผู้เข้ารับการประเมินประเภทกลุ่มองค์กร ตำแหน่งประธานวิสาหกิจชุมชน
สวัสดีค่ะดิฉันนางน้ำอ้อยสายปานนะคะ ประวัติส่วนตัวนะคะ เป็นคนประจำรักแต่กำเนิดนะคะ เรียนจบ ปวส การจัดการค่ะ เคยไปทำงานที่จังหวัดปทุมธานี 16 ปีค่ะ แล้วก็กลับมาเป็นลูกจ้างอบต 8 ปี ตอนนี้ ทำสวนแล้วก็แปรรูปผลผลิตของตัวเองเป็นแม่ค้าค่ะ ส่วนทัศนคตินะคะ อยากจะส่งเสริมให้คนในชุมชนมีอาชีพที่ถาวรมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ
5 นางวัฒนา บวรเสริมสุข ผู้เข้ารับการประเมินประเภทเครือข่ายองค์กร ตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีตำบลวังหิน
ดีค่ะ ดิฉันนางรัตนาบวรเสมสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 บ้านหนองตาเรือตำบลวังหิน อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ความรู้จบปวช ด้านการบัญชี ตอนนี้มาเป็นตัวแทนของคณะ กรรมการกลุ่มสตรีพัฒนาสตรีตำบลวังหินนะคะทัศนคติคือมุ่งมั่นพัฒนานำพาสตรีตำบลวังหินมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น